สวัสดีทักทาย FC กัปตันแป๊ะประจำวันศุกร์สุดสัปดาห์วันนี้พร้อมด้วยโปรแกรมฟุตบอลที่น่าติดตามน่าเชียร์มากมายครับวันนี้หลังจากที่แหกโค้งกันมา 2 วันต้องกราบขออภัยประทานโทษ FC ไว้ด้วยนะครับไม่มาตามนัดไม่มาตามข้อมูลนะครับขออภัยด้วย วันนี้วันศุกร์ตามสโลแกนเดิมของกัปตันแป๊ะจัดให้แบบจุกๆ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไปเลยครับ วันนี้คัดเลือกมาให้เป็นฟุตบอลนอกกระแส 1 ตัวทำกำไร 1 ตัวทำราคาวันนี้เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับวันนี้อัลฟ์บอกเปิดบ้านเจอกับท่านผู้มาเยือนอย่างอาฮุสผลงานต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับก็ต้องบอกว่าผู้มาเยือนอย่างอาฮุสเองเนี่ยผลงานดีกว่า โดยเฉพาะ 3 ฟอร์มล่าสุดเก็บชัยชนะรวดทั้ง 3 เกม นัดล่าสุดเล่นในบ้านถล่มเอาชนะทางด้านเวสเชลมาได้ 5-1 เลยทีเดียว ส่วนผู้เจ้าบ้านนะครับนัดล่าสุดเล่นที่สนามแห่งนี้ครับโดนทางด้านบอนบี้บุกมาตบในบ้าน 4-0 ในเกมล่าสุดนะครับและสภาพความพร้อมวันนี้ผมบอกได้เลยครับแม้ว่าผู้มาเยือนนะครับวันนี้จะบุกมาเยือนนะแต่ด้วยสภาพความพร้อมโดยเฉพาะคู่กองหน้าอย่างทางด้านโทเบียสเบกและทางด้านแพทริกมอร์เทนเซนที่ลงสนาม 5 นัดเนี่ยกดรวมกันเกือบ10 ตุงนะครับบอกว่าจัดจ้านในย่านนี้นะครับวันนี้แม้เจ้าถิ่นเอาบอกจะไม่มีปัญหาในการจัดทัพแต่ก็เป็นผู้เล่นเดิมๆที่ยังไม่ลงตัวนะครับได้เล่นในบ้านก็จริงแต่วันนี้ผมว่าไม่น่าจะต้านทานความแข็งแกร่งของทางด้านผู้มาเยือนอย่างอาฮุสได้นี่คือฟุตบอลนอกกระแสที่กัปตันหยิบยกมาให้ FC ของกัปตันได้ พิจารณาในค่ำคืนนี้นะครับฝากไว้ด้วยกันรายการวันนี้1ตัวทำเงินครับไปที่ทางด้านอาฮุสครับฝากไว้ด้วยกันรายการครับ